จริงๆ ตัวธุรกิจโรงพยาบาลผมให้น้ำหนักมากๆกับเรื่องของ capacity นะครับอัตราการครองเตียงสูงในมุมผมผมรู้สึกว่ามันต้องมองต่างในกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาล ถ้า ROE สูงหรือ net profit margin สูงเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะ สะท้อนไปในเรื่องของอัตราการครองเตียงที่สูงมากๆไปแล้วก็ได้นะครับตัวธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยที่ ROE ยังไม่สูง net profit margin ยังไม่สูง จากการที่อัตราการครองเตียงยังไม่สูงเราจะต้องไปดูว่าแล้วเขามี strategy ยังไงที่ทำให้ตัวอัตราการครองเตียงมันสูงขึ้น ถ้า strategy มันชัดแล้วเราเชื่อว่าตรงนี้โรงพยาบาลนี้ทำได้ อัตราการครองเตียงอาจจะอยู่ที่ระดับสัก 50 กว่า 60%แต่มีโอกาสขยับไป 80%แต่ปัจจุบันเนี่ย valuation มันถูกสะท้อนที่อัตราการครองเตียงต่ำ ROE เลยต่ำ net profit margin เลยต่ำ นักลงทุนเลยอาจจะยังไม่ได้มอง ถ้าเราหาภาพนี้ได้ว่า ธุรกิจที่มีอัตราการครองเตียงยังไม่สูง ROE ต่ำ net profit margin ต่ำแต่อัตราการครองเตียงนั้นสามารถขยับเพิ่มขึ้นได้ ตัวธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเป็นตัวธุรกิจที่ มี economy of scale สูงมาก ๆ เพราะว่าตัว fixed cost ต่างๆ มันถูกลงไปหมด อัตราการครองเตียงต่ำแล้วขยับนิดเดียว net profit margin ที่อยู่ในระดับ single digit อ่ะมันอาจจะขยับขึ้นไปในระดับ double digit
ถ้าเราจะคิดว่าจะเลือกลงทุนในหุ้นอะไรที่เราต้องการถือระยะยาวเนี่ย เราก็ต้องมองว่า หุ้นกลุ่มนั้น sector นั้นเนี่ยคนอยากจะลงทุนหรือเปล่า ถ้าเราดูกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้คนอาจจะไม่ค่อยอยากลงทุนกลุ่มโรงพยาบาล ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีไม่ใช่ข้อเสียนะสอง
ค่ะ
หุ้นกลุ่มนั้นเนี่ย มันเป็นกลุ่มที่มันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของประเทศหรือเปล่า ซึ่งยุทธศาสตร์ของประเทศเราเนี่ยอันหนึ่งในนั้นก็คือการที่จะเป็น medical tourism ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้โรงพยาบาลไทยก็ทำได้ดีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็น2 factor เนี้ยมันยังอยู่ด้วยกันเนี่ย ผมคิดว่าการลงทุนในจังหวะแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เรา
สบายใจ
สบายใจ แล้วก็เราก็ดูว่าต่อให้short term เนี่ย มันจะมีความผันผวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ จะเป็นเรื่องจากต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่าผลกระทบต่อกลุ่มเนี่ยจริง ๆ แล้วค่อนข้างน้อยนะน้อยกว่ากลุ่มอื่นเยอะเลยเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้าง safe เพียงแต่ว่าคนอาจจะกังวล เพราะว่าหรือว่าคนอาจจะมองเรื่องของผลตอบแทนระยะสั้น
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะ ไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์
อืม
สำหรับการลงทุนในกลุ่มโรงพยาบาลเพราะการลงทุนในกลุ่มโรงพยาบาลกำไรเขาอาจจะไม่ได้หวือหวา
อืมซึ่ง อ่า
อาจจะมี กำไรยกขึ้นมาเยอะในช่วงระยะสั้น เพราะว่า
ค่ะ
ฐานลูกค้าปีที่แล้วอาจจะต่ำปีนี้ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่มา แต่ว่าพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็น long term growth ของเขา